เครื่องบินตกว่าซวยแล้ว แต่การตกลงกลางเกาะที่ไม่มีรัฐบาล ไม่มีตำรวจ มีแต่แก๊งโจรติดอาวุธคุมทั้งเกาะ นั่นคือนรกของจริง เรื่องนี้คือเรื่องของกัปตันโบรดี้ที่กำลังนำเครื่องบินโดยสารพาผู้โดยสารกลับประเทศ แต่ดันมีนักโทษคดีหนักติดเครื่องมาด้วยหนึ่งคน แล้วระหว่างทางเกิดพายุรุนแรง เครื่องยนต์เสียหายจนต้องลงจอดฉุกเฉินกลางเกาะลึกลับ ตอนแรกคิดว่าแค่ลงฉุกเฉินธรรมดา แต่พอลงจอดเสร็จปุ๊บ ทุกระบบสื่อสารพังหมด GPS ใช้ไม่ได้ วิทยุก็เงียบสนิท ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน กัปตันตัดสินใจพานักโทษไปตามหาความช่วยเหลือ แต่แล้วก็ได้รู้ว่า เกาะนี้คือฐานโจรที่ลักพาตัวนักท่องเที่ยว เพื่อถ่ายคลิปเรียกค่าไถ่จากรัฐบาลต่างประเทศ ใครหลงเข้าไปจะไม่มีวันรอดออกมา ระหว่างนั้นพวกโจรก็บุกมาที่เครื่องบิน จับผู้โดยสารบางคนไปต่อหน้าต่อตา กัปตันกับนักโทษจึงไม่มีทางเลือก ต้องฝ่าดงกระสุนบุกเข้าถิ่นศัตรู เพื่อลุยช่วยชีวิตผู้โดยสารของตัวเองให้ได้ นี่คือหนังที่เดือดระอุทั้งเรื่อง ยิงกันเป็นชุด แอคชั่นโหด ดิบ และลุ้นแทบไม่หายใจ ดิ่งน่านฟ้า เดือดเกาะนรก Plane ดูได้แล้วตอนนี้บน Netflix พากย์ไทยพร้อม